สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนาดาค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกละมุดค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกละมุดนะคะ อันนี้นาดาก็ปลูกหลายปีนะคะ กว่าจะเป็นลูกค่ะ ต้องบำรุงค่ะ นี่นะคะกำลังจะเป็นลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกละมุดค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะกำลังจะติดลูกนะคะ ไม่รู้จะร่วงก่อนไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่อรัญญประเทศค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะยงชิดค่ะ อันนี้นาดาปลูกมะยงชิดไว้ค่ะ มันไม่ค่อยงามค่ะ พี่น้อง ปลูกตั้งหลายปีแล้วค่ะ ไม่น่าจะได้กินค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้มะม่วงมหาชนกนะคะ มหาชนกค่ะ ทุกปีจะดกมากเลยค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะ ปีนี้ลูกจะน้อยๆหน่อยค่ะ ร่วงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกนะคะ เนี่ยค่ะ มันร่วงหมดค่ะ นู่นนะคะ มันร่วงหมดค่ะ มันร่วงหมดค่ะ มะม่วงมหาชนก เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆมันก็เป็นลูกนะคะ มหาชนกค่ะ ลูกเล็กๆอยู่ค่ะ อันนี้ก็นาดาอยู่ในสวนข้างบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ต้นมะกอกค่ะ ต้นมะกอกกำลังจะออกดอกค่ะ ดอกไม้นี้ก็เป็นดอกไม้สีขาวนะคะนาดาเอามาปลูกไว้นานแล้วค่ะ ดอกหอมมากๆค่ะ ชื่อดอกพุธไหมคะนาดาเอามาปลูกไว้ก็จำไม่ได้ค่ะ แต่รู้ว่ามันหอมมากค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะลุมนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นมะลุมค่ะ เนี่ยค่ะนาดาซื้อมาปลูกไว้ 3-4 ต้นนะคะ มันก็ออกดอกค่ะ เนี่ยค่ะ หอมมากๆค่ะ ดอกอันนี้ค่ะ ตอนเช้าจะหอมมากเลยค่ะ พี่น้อง หอมชื่นใจนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอกสีเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ข้างๆบริเวณบ้านนะคะ ข้างรั้วที่นาดาปลูกทิ้งไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มะม่วงดกมากค่ะ อันนี้ดอกโป๊ยเซียนนะคะ ดอกโป๊ยเซียนค่ะ ดอกโป๊ยเซียนงามมากค่ะ นะคะดอกไม้ค่ะ หอมมากๆค่ะ ช่วงเช้าค่ะ เช้าๆก็จะหอมๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ อันนี้จะเป็นต้นแก้วนะคะ ต้นแก้วค่ะ อากาศยามเช้าก็สดชื่นหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ นู่นมะม่วงค่ะ นี่ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะหนึ่งค่ะมะม่วงเต็มต้นเลยค่ะ หลังบ้านค่ะ ก็จะมีต้นกล้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ปลูกไว้ค่ะ ต้นกล้วยต้นขนุนนะคะ อากาศจะได้ไม่ร้อนค่ะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรแม่มะเขืออึไหม ฮะ เดี๋ยวไปถ่ายแม่ไป อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยค่ะ หวีใหญ่มากเลยกล้วย นู่นนะคะ กล้วยหวีเบิ่มเลย เครือ ข้างหลังไปก็จะเป็นป่ากล้วยค่ะ นู่นนะคะ